สวัสดีครับ ช.เจริญฟาร์ม Channel นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้จะพามาดูวัวปล่อยแปลงครับ ข้อดีของวัวปล่อยแปลงนะครับผม วัวได้เดินออกกำลังกายนะครับผม สำหรับแม่พันธุ์ ตัวที่เป็นแม่พันธุ์ครับ ถ้าได้ปล่อยแปลงวัวได้เดินออกกำลังกายวัวไม่เครียดครับพอวัวไม่เครียด เขาจะสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพเขาจะดีครับ นี่นะครับ การปล่อยแปลงข้อดีของเขา วัวไม่เครียดวัว สุขภาพดีนะครับผม การที่เรา ยืนโรงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับทำให้ บางทีวัวเครียดนะครับผม พอวัวเครียดมัน เขาจะ ระบบเครียดเรียกอะไรระบบสืบพันธุ์ ระบบ ไอ้เหมือนคนครับ โดนขังไว้ตลอดเนี้ย มันเหมือนติดคุกอ่ะ มันเครียด นี่ครับถ้าได้ปล่อยแปลงเขาจะ อารมณ์ดีสุขภาพดี ได้เดินตลอด ได้เล็มหญ้านะครับ หญ้าบางทีมันเป็น มี ตัวยาด้วยนะครับ หญ้าธรรมชาตินะครับบางทีมันเป็นตัวยาด้วยครับ นี่ครับผม ข้อดีของ การปล่อยแปลงครับวัวไม่เครียด วัวสุขภาพดี สำหรับมือใหม่นะครับผม ควรจะมีที่ปล่อยแปลง หรือไม่ก็ ปล่อยให้เดินกินตรงที่โล่งๆว่างๆครับ นี่ครับ ผมเป็นวัวบราห์มันลูกผสมนะครับ ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ เมื่อ วัวไม่เครียดเขาก็ จะมี ภูมิต้านทานที่แข็งแรง นี่ครับผม เอฟ หนึ่ง ลดแสงนิดนึง ครับก็ ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องชอเจริญฟาร์มครับผม ถ่ายกันไปเรื่อยๆครับ นานๆลงที่หนึ่งต้องขออภัยด้วยไม่ได้ลงทุกวัน เพราะว่าไม่ได้เดินถ่ายที่ไหนเดินถ่ายแต่ของ ฟาร์มเจ้าของครับ นี่ครับ วัวเล็มหญ้า ตัวนี้เป็นลูก เค หกแปด นะ ตัวนี้มีใบ เอฟ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ ส่งจดเรียบร้อย สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ ดูไว้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม การขังคอก วัวตลอด ยี่สิบสี่ นะครับผมทำให้วัวเครียด วัวเครียดวัวจะ ไม่ค่อยกินหญ้ากินอะไรนะครับ ที่มัน กินหญ้าไม่อิ่มนะ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ